สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
ไม่มีเงินไม่มีบ้านหมดหนทางจะเดินต่อ
รับการจัดสรรที่ดินกับสปก.ไหมคะ
เฮ้ยได้ที่ดินแล้วไปทำอะไรได้อ่ะ
หยุดคิดแล้วฟัง เราจะทำให้ทุกพื้นที่เป็นแผ่นดินทองคำภายใต้แนวคิด Arrow Next Step ผ่าน สี่ มิตินั่นก็คือ
โอ้โห
เราให้ครบแบบพร้อมอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านถนนน้ำไฟฟ้าและทุกองค์ความรู้ด้านเกษตร
ป้าดเงินแผ่นดินทองอีหลีเด้อ
มาร่วมก้าวไปด้วยกันกับพวกเราสปก.นะคะ
เย้
กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรี เขามีการสนับสนุนเกษตรกรนะคะในหลาย ๆ เรื่อง อย่างที่หนองเหียงเนี่ยจะมีผลไม้ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือขนุน ขนุนที่นี่มีดีอย่างไร โอ้โห พลาดไม่ได้ ต้องตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งของดีของจังหวัดชลบุรีวันนี้ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับขนุนหนองเหียง หนึ่งในผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี สายพันธุ์ที่ปลูกมาก คือพันธุ์ทองประเสริฐ โดยขนุนหนองเหียง มีจุดเด่นเฉพาะตัว ตรงที่มีเนื้อสีเหลืองทอง กลิ่นหอมอ่อนๆ ยวงใหญ่หนา กรอบ รสชาติหวานกำลังดี เนื้อไม่เป็นสนิม เปลือกบางสีเขียว ปลูกอยู่ที่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นที่ดอน น้ำไม่ท่วมขัง มีปริมาณน้ำฝนพอเหมาะ อุณหภูมิค่อนข้างสม่ำเสมอตลอดทั้งปี ส่งผลให้ขนุนที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ประกอบกับการผลิตภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี ของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุน ตำบลหนองเหียง ที่รับประกันความอร่อยและปลอดภัย พร้อมส่งสู่มือผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ สร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนปีละกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพี่สมจิตประธานแปลงใหญ่กันเลยค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้สมาชิกเราทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ราย เนื้อที่ทั้งหมดควบคุม เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ไร่ของตำบลหนองเหียงครับ ขนุนของเราเนี่ย การไว้ลูกนั้นก็คือเราจะเก็บเป็นสามรุ่น นะครับ สามรุ่น ตั้งแต่เราจะเก็บรุ่นนี้ไปตัดเก็บเกี่ยวได้ประมาณตุลานะครับ ตุลามกราแล้วก็กุมภา โดยทั่วไปของตำบลหนองเหียงเราเนี่ยจะเก็บละ ต่อไร่นะครับ ต่อไร่ สามพันแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เรื่องการดูแลถ้ากิ่งมันหนาเกินไปก็ทำให้แมลงแมลงชุกชุมนะครับ มาทำให้ทำให้ผลผลิตเราเสียหายนะครับ การไว้ลูกเราก็ไม่เอาไว้มากเกินไปต่อต้นประมาณ สิบ ลูกต่อรุ่น หรือ แปด ลูกต่อต้นนะครับ ต่อรุ่นนะครับ ก็ขนุนแปลงใหญ่หนองเหียงเราก็อันดับแรกเลยก็ผลสดแกะแกะแกะเนื้อสดนะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเชื่อมอบแห้งขนุนทอดนะครับ แล้วก็มีแยมนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีตอนนี้เรากำลังทำเกี่ยวกับฟิตไดนะครับเพื่อสู่ท้องตลาดนะครับกำลังทดลองอยู่ครับเกษตรจังหวัดชลบุรีนั้นก็มาสนับสนุนทุกด้านนะครับด้านทุกด้านเลยแล้วก็มีสำนักงานเกษตรอำเภอก็ลงพื้นที่นะครับแล้วยังมีหน่วยงานต่างๆที่ร่วมเข้ามาก็คือพาณิชย์จังหวัดก็ยื่นขอ จี ไอ แล้วก็การตลาดให้นะครับ
อีกทั้งการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุนตำบลหนองเหียง ยังช่วยให้สมาชิกกลุ่มลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ สร้างช่องทางการตลาดหลายช่องทางให้กับสมาชิก โดยมีการสนับสนุนและส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีในการบริหารจัดการแปลงใหญ่แบบครบวงจร รวมทั้งการเดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์จากขนุนเพื่อเพิ่มมูลค่า ภายใต้โครงการสร้างฐานการผลิตสินค้าเกษตร ด้วยนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่ ให้เป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยของจังหวัดชลบุรี
เราได้งบประมาณจากจังหวัดชลบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เพื่อที่จะส่งเสริมสินค้าเกษตร ของจังหวัดชลบุรีที่เป็นสินค้าอัตลักษณ์ โครงการนี้เราได้มาก็เพื่อที่จะ ส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้มีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ และก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปในการที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่ง ซึ่งทั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามความต้องการของเกษตรกร และก็ตามศักยภาพของพื้นที่ของกลุ่มเกษตรกรด้วย ที่จะพัฒนา ตัวผลิตภัณฑ์จะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับ เราก็ได้ส่งเสริมเกี่ยวเรื่องของการทำให้สินค้าได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ปัจจุบันนี้ได้รับรองทั้งหมดเลยทุก ทุกรายเลยนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการ คัดเกรด ในการจำหน่ายสินค้านะครับ ซึ่งเราก็มีเกรด A เกรด B เกรด C แล้วก็เกรด การคัดเกรดสินค้าเนี่ยจะทำให้สินค้ามีมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วก็เราก็ได้ส่ง สินค้าไปจำหน่ายที่ต่างประเทศ ก็คือประเทศจีน
ตอนนี้ช่องทางของเรามีจำหน่ายอยู่ก็คือเซ็นทรัลฟู้ดเทลบางนานะครับ อีกช่องทางหนึ่งแล้วก็สามารถติดต่อมายังของขนุนหนองเหียงได้คือ ทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็วสช ครับขนุนหนองเหียงสามารถติดต่อเบอร์กลางได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด หก สาม สาม เจ็ด เก้านะครับ
สำหรับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าขนุนหนองเหียงนะครับ ท่านสามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมนะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะเป็นจุดเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตขนุนให้ได้คุณภาพครับ แล้วก็เป็นมีจุดรวบรวม แล้วก็เป็นเรากำลังจะพัฒนาต่อไปให้เป็น จุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ
ขนุนที่นี่ไม่เป็นสองรองใครหวานละมุนทีเดียวนะคะ และคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้านาฬิกาค่ะ ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุกพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่ผ่านมา วันนี้ก็จะเป็นการลงลึกถึงรายละเอียดในแต่ละโครงการที่เอามาขับเคลื่อน นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของงบในการบริหารจัดการของกองทุนนะครับ เพื่อให้กองทุนสามารถทำงานได้เป็นงบบริหารจัดการของกองทุน รวมทั้งโครงการสำคัญที่เราเราเราดำเนินการยกตัวอย่างนะครับ เรื่องโครงการเกษตรอินทรีย์นะครับ เรื่องของวนเกษตร ซึ่งเรื่องของเป็นเรื่องของการที่จะทำให้พื้นที่เนี่ยมีความ อุดมสมบูรณ์และแข็งแรงมากขึ้น เรื่องของการตอบสนองเรื่องของการพัฒนา ภาคเกษตรในเขตสปก.ไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับ เรื่องของโครงการที่เป็นโครงการเรื่องของการยกระดับ ความสามารถของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งการใช้โครงการในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนนะครับในการสร้างความแข็งแรงให้ให้กับให้กับ พื้นที่ปฏิรูปที่ดินนะครับ การตรวจสอบการถือครองนะครับ เรื่องของการนำไปใช้ในเรื่องของการจัดที่ดินชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในอนาคตที่เราจะวางเรื่องของโซนนิ่งของการ วางแผนในการจัดระบบของชุมชนในพื้นที่ของสปก.ซึ่งมีมากกว่าหมื่นชุมชนเนี่ยให้เป็นชุมชนที่อยู่ในวง วงที่เหมาะสมนะครับ ไม่เป็นกระทบกระเทือนกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งไม่เป็นกระทบกระเทือนพื้นที่เกษตร ที่จะต้องมีผู้มาขอใช้